สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนที่วันเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีเลยเองนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับน้องรอนในร่างของ Hyper Max นั่นเองนะครับผมนะเนื่องจากว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ไลฟ์นะครับติดธุระด่วนก็เลยวันนี้มาทำคลิปพิเศษให้ละกันนะครับลงในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมนะซึ่งจะลงเวลาไหนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับอ่ะน้องรอนครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับวันนี้ก็เป็น Hyper Max แล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะอัพขึ้นเก้าดาวนะครับเพื่อลุ้นความสามารถกันนั่นเองนะครับว่าจะได้อะไรเนาะนะครับอ่ะ status ครับของรอนก็จะดีขึ้นนะครับเนาะพลังชีวิตก็จะเยอะขึ้นแล้วก็พลังโจมตีก็จะเยอะขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านสำหรับพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีที่ห้าล้านหกก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับไปดู damage ครับอ่ะร่าง Hyper Max ครับเออร่าง Hyper Max กับ Hyper หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสกง skill ไม่ได้ต่างกันนะครับจะต่างกันที่ damage นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทดสอบแค่ด่านเดียวด่านนี้นะครับนะเพื่อวัด damage ของรอนดูว่ารอนเนี่ยนะครับจะ damage แรงแค่ไหนนะครับนะ มาเลยรอนรอน ปึ๊บ ออกมา buff หนึ่งที buff เสร็จวิ่ง วิ่งเสร็จยกไหมไม่ยกด้วย เอ่อผมว่าน่าจะเป็นข้อเสียหนึ่งของรอนอะ เหมือนรอนนะไม่ยอมใช้ skill โจมตีทุกคน คืออันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่ผมว่ารอนอะใช้ skill โจมตียากมาก มันไม่ค่อยใช้ skill โจมตีอะรอน buff มาแล้ว แล้วก็ buff อีกทีหนึ่งเข้าตำแหน่ง buff เนี่ย buff ดีฮะอึ๊บ อืม damage damage ไม่ได้เยอะนะ damage เพิ่มขึ้นมาอีก นิดนึง ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ skill ของเขา อย่างว่าแหละมันเป็น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต่อวินะครับรวมๆแล้วนะครับถ้าอยู่จนถึงสิบวิเนี่ยก็โดน damage ไปเยอะเหมือนกันเนาะ อ่าโอเคแต่มันมันต้องใช้ระยะเวลาสำหรับตัวนี้นะไป โอเค ไปดูในเรื่องของ skill ใน พี วี พี ดีกว่านะครับเนาะว่าจะยกใครตายได้บ้างไหมสำหรับรอนนั่นเองนะครับนะนี่ลีกเพิ่งรีเลยนะครับ โอ้เขามีรอนเหมือนกันครับแต่เป็นรอนธรรมดานะครับไปสู้เลยครับทีมไม่ได้ยากฮะ แล้วก็ความสามารถครับมัน มันต้องออกดีขึ้นเพราะว่ามัน เป็น Hyper Max แล้วเนาะนะครับมันจะปล่อยตัวเร็วกว่าเดิมมาก อ่ะมาดูสิ กระเด็นถอยหลังว่องไวฮะ ปึ๊บโอ้เป็นไง โดนไปแล้วหนึ่งดอกคมๆนี่นี่เป็นไง เอาอีกเอาไม่ติดไม่ติด เอ่อกระเด็นว่องไวของรอนเนี่ยนะครับตัวที่โดนฟองสบู่ยกไปแล้วเนี่ยก็กระเด็นถอยหลังได้เหมือนกันนะไม่ใช่แค่เป็นตัวละครที่อยู่ภาคพื้นเท่านั้นเนาะนะครับทั้งตัวบินแล้วก็ตัวที่โดนฟองสบู่ถ้าเป็นสายว่องไวเนี่ยก็จะโดนกระเด็นถอยหลังเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามันมันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะมันส่งผลกระทบทั้งหมดเลยต่อตัวละครที่อยู่ในภาคพื้นนะครับต่อตัวบินแล้วก็ตัวที่โดนยกก็เหมือนกันนะครับนะมันสามารถทำให้ตัวที่โดนสถานะฟองสบู่ที่ลอยอยู่ด้วยเนี่ยนะครับมันกระเด็นถอยหลังไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ มารอนรอน มาดูซิรอนสู้บอสมืดได้ดีแค่ไหนฮะมาดูกัน อ่ะกระเด็นถอยหลังมัน มันออกได้ไม่เต็มที่อะเนาะนะครับมันต้องรอ ระยะเวลา อ่ะรอน ปึ๊บอ่าโอเคยกไปแล้วฮะสองตัว cooldown skill ก็ค่อนข้างนานมากด้วยนะครับนะ น้ำแข็งไปก่อนจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้ยเจ็บหนักอยู่นะรอน พอเจอบอสมืดยิงรอนก็เจ็บหนักอยู่ ยกหน้าป้อมหน่อยเร็ว ยกหน่อยยกหน่อยอ่าโอเคแบบนี้อ่าในในเบื้องต้นนะนะครับที่ผมลองไปทดสอบนะครับดูจากไอ้มูลนักปั่นด้วยนะครับนอกจากได้ buff กันทั้งคู่ เอ่อตัวรอนเนี่ยจะยกได้ดีกว่ามูลนักปั่นประมาณสองเท่า สองเท่าเลยจริงๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับให้มูลนักปั่นเนี่ยมันดูด้อยกว่ามันดูอ่อนกว่าไอ้ตัวรอนนะครับนะคิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของเขาแหละนะครับเพราะเขาน่าจะอยากขายตัวใหม่นะครับรอนเนี่ยยกได้สูงสุดตอนนี้ที่ผมนับได้สูงสุดก็คือสิบสองตัวเลยนะครับที่สามารถยกได้ต่อหนึ่งตัวนะครับรอนใช้ skill หนึ่งครั้งเนี่ยสามารถยกได้สูงสุดสิบสองตัวเลยนั่นเองนะครับนะอันนี้คือที่ผมลองสังเกตมานะนะครับซึ่งก็มากกว่าตัวรอนสองเท่าอยู่แล้วครับรอนมันยกยกได้สูงสุดประมาณหกตัวนะครับนะพอเป็นรอนเนี่ยรอนมันยกได้สูงสุดสิบสองตัวเลยนะครับนะ นี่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 เห็นไหมยืนยืน โอ้ยืนยืนเวลาเจอบอสมืดรอนจะรู้สึกว่ารอนจะอ่อนแอมากนะนะครับ นี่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 แต่ถ้าแบบเป็นทีมที่ เป็นทีมระดับทั่วไปนะครับนะที่ยังไม่ได้ลีกสูงมากเนี่ยรอนก็เป็นตัวอีกตัวนึงแหละที่ผมคิดว่าเอามาเล่นเนี่ยเสริมทีมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ช่วยทีมได้เยอะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของ damage พิษเนี่ยมันค่อนข้างแรงครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต่อวิเนาะสิบวิมันก็ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ ยก ไม่ยกด้วยอ่ะยกไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม คือรอนมันไม่ค่อยยกข้างหน้าทุกคนคือถ้าลองสังเกตดีๆอ่ะรอนมันไม่ชอบยกข้างหน้ารอนมันชอบไปยกตัวที่อยู่ข้างหลังอ่ะ แต่ skill ของรอนเนี่ยมันโดนนะ skill ของรอนมันโดนไล่ตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังนะครับแต่ว่าในเรื่องของสถานะฟองสบู่เนี่ยเหมือนมัน เหมือนมันไปชอบไปติดข้างหลังอ่ะเออฟองสบู่มันมันมันไม่ค่อยโดนข้างหน้านะครับฟองสบู่จะไปโดนข้างหลังแต่ว่าพวก damage พิษต่างๆเนี่ยมันจะโดนไล่จากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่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  นี่เรายังไม่มีแบบไม่มีเกียร์แว่นนะถ้าเรามีแว่นด้วยเนี่ยโอ้โหไปกันใหญ่เลยบอกเลย นี่นี่ ถ้าเป็นลีกเริ่มต้นลีกทั่วๆไปอ่ะสบายครับเล่นแบบสบายเลยปั้นมาเล่นเงี้ยนะครับ hyper max ก็พอละเล่นได้ชิล ชิลเห็นไหมชิลมาก ใส่โดยแน่นอนสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ได้ละ อ่ะทีมนี้มีเลมครับมีเลม คือสายว่องไวไม่ได้มีมีผลอ่ะพอเราใช้รอนปั๊บสายว่องไวไม่ได้มีผลกับต่อทีมเราเลยอ่ะ สายว่องไวที่แบบอย่างเลมอย่างเงี้ยจากที่เคมเลมเคยแบบไร้เทียมทานตอนนี้เลมก็กลายเป็นว่าก็เริ่มมีปัญหาครับเนื่องจากว่ารอนมันมันทำให้เลมเนี่ยกระเด็นถอยหลังได้รัวๆนะครับนะ ผมบอกเลย เลมก็เลมเหอะตอนนี้นะครับรอนมา บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่รอนมันเดินช้าอ่าเป็นเป็นข้อเสียของรอนแหละนะครับทั้งเดินช้าโจมตีช้า skill cooldown นานนู่นนี่นั่นนะครับนะแต่ผมว่านะ ในความคิดผมนะผมว่ามันอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นแบบนี้แหละคือถ้ามันมันให้ skill cooldown มาสิบวิอย่างเงี้ย cooldown มา skill cooldown ต่ำๆเคลื่อนที่เร็วยืนไกลแล้วพวกเนี้ยผมว่ามันน่าจะโกงไปเว้ยทุกคนมันมันน่าจะแบบเอายาก คิดว่านะ เนี่ยขนาดเนี้ยฟองสบู่มันมันมันก็โกงแล้วนะครับ skill ของฟองสบู่มันยกได้สูงสุดสิบสองวิแล้วแถมแบบอ่า skill damage ที่เยอะขนาดนี้ด้วยผมว่าอยู่ในระดับนี้แหละรอนนะครับน่าจะโอเคแล้วสำหรับรอนนะดูสิทุกคนดูยกมันมันยกดินะครับนะ มันเน้นสำหรับมาช่วยทีมในเรื่องของการป่วนครับ damage มันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วสำหรับตัวรอนเนาะถ้าเทียบกันระหว่างว่าถ้าเอ้ย skill ของรอนกับมูลนักปั่นเนี่ยนะครับมัน มันอะไรดีกว่าอะไรแตกต่างกันยังไงเนี่ยนะครับเราต้องเทียบที่ skill กันชัดๆนะครับเอ่อถ้าเรื่องของการยกลอยป่วนเนี่ยนะครับต้องให้ตัวรอนครับเพราะรอนยกได้มากกว่าแล้วก็นานกว่าแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ damage ในการฆ่าศัตรูเนี่ยผมให้เป็นมูลนักปั่นครับเนื่องจากว่ามูลนักปั่นเนี่ยมันมีการล้าง heal นะครับนะ คือรอนเนี่ยมันไม่มีล้าง heal นะครับรอนเนี่ยมันแค่ยกขึ้นแล้วก็ลดต้านใช่ไหมแล้วก็ทำ damage ครับแต่ว่าถ้า ranger ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่ติด buff heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวิเอาไว้สิบวิอย่างเงี้ยแล้วเรายกพอดีเนี่ยศัตรูที่ยกไปก็ไม่ตายครับเพราะว่ามัน heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเต็มเลือดต่อวิเราทำ damage หนึ่งพัน ต่อวิใช่ไหมแต่ว่ามัน heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อวิเนี่ยมันก็เต็มหลอดอยู่ดีมันลงมามันก็ยังเดินใช้ skill ได้ต่อนะครับมันก็ไม่ได้ตายนะครับแต่ถ้าเป็นตัวมูลนักปั่นเนี่ยมูลนักปั่นเนี่ยเขามีต่อต้านการ heal เลยนะครับทำให้ถ้ามูลนักปั่นเนี่ยมันใช้ skill ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมนี่นี่ต่อต้านการ heal ครับหกวินะครับคือถ้ามูลนักปั่นมันใช้ skill ไปเนี่ยก็คือ ถ้าไม่มีเกราะเลือดคือตายครับอันนี้พูดตรงๆเลยสำหรับตัวมูลนักปั่นนะถ้าไม่มีเกราะเลือดเนี่ยคือตายครับแต่รอนเนี่ยนะครับถ้ามีเกราะเลือดก็ไม่ตายครับถ้ามี ไม่มีฟื้นฟูก็ อ่าถ้ามีฟื้นฟูก็ไม่ตายไม่มีเกราะเลือดก็ไม่ตายนะครับเรียกว่ารอนเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ มันเหมือนจะแรงอะ skill มันอะแต่ว่ามันมีมันมีจุดจุดจุดเด่นๆเลยตรงเนี้ยที่มันรู้สึกว่ามันฆ่าศัตรูไม่ตายคือตรงนี้ครับแต่ถ้าในกรณีที่เฮ้ยเราล้าง buff ศัตรูได้ก่อนเนี่ยอย่างเช่นเราใช้ รอนไอ้ไม่ใช่ดิเราใช้ร็อกเราใช้ตัวอื่นที่ล้าง buff ออกก่อนนะครับให้ล้าง buff ออกก่อนแล้วรอนเนี่ยมันยกตามหลังเนี่ยก็แน่นอนครับมันก็สามารถฆ่าได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับจังหวะแบบเฮ้ย ไอ้รอนใช้ skill ก่อนเพื่อนอะไรเงี้ยหรือเพื่อนใช้ skill ก่อนรอนอะไรเงี้ยนะครับนะอ่ะมันก็มีผลเหมือนกันแต่ถ้าเป็นมูลนักปั่นเนี่ยมูลนักปั่นมันไม่ต้องพึ่งใครไงมันยกของมันเองแล้วมันก็ฆ่าได้ตัวของมันเองได้นะครับนะมูลนักปั่นถ้าใส่เจาะทักษะใส่อัปเกรดธาตุเก้าดาว max อะไรพวกเนี้ยก็ยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างป่วนมากแล้วก็แรงมากเหมือนกัน อืม อ่าอย่างที่เห็นครับยกทุกคนดูดิทุกคนดูการยกของมัน มันยกแบบ ยกอลังการมากแล้วดูแล้วดูเรมนะ เรมคือแบบ ไม่ได้กินอ่ะ โอ้โหยกดูดิ <laughs> เอาสิเอาไง นี่คือการยกของรอนครับ นี่อยู่กันเป็นฝูงก็ยกแบบนี้เลยทุกคนสังเกตว่ามันไม่ค่อยตายเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ศัตรูอย่างแม้แต่ไอตัว หมักลุกอะก็ยังไม่ตายเลยเห็นไหม ดูเลมก็ไม่ตายครับตัวสายพลังเนี่ยยิ่งไม่ตายใหญ่เลยเห็นไหม อืมประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือ ถ้ามันมีเกาะเลือดหรือมันมีฮิลอย่างเงี้ยอย่างถ้าทีมเนี้ยเขามีฮิลของไมกี้ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวิแล้วก็เขามีฮิลของในตัวอนุบิสด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวิก็กลายเป็นว่า มีฮิลทั้งสองตัว เออมันก็เลยแบบมันฆ่าไม่ตายอะดาวินชีก็ฮิลได้เห็นไหม พอมันแบบมันฮิลได้เรื่อยๆอะแล้วก็ฆ่าเขาไม่ตายดูดิเนี่ยเห็นไหม เรายกขึ้นก็จริงครับแต่แต่เขาไม่ตายไง เขามี buff heal เลือดมี buff เกาะเลือดอยู่บนหัวเสมอเลยครับทำให้รอนเนี่ยมันยังฆ่าใครไม่ตายนั่นเอง ดูดิ ถ้าเป็นมูลนักปั่นนี่ตายหมดแล้วนะบอกเลย เออที่เป็นถ้าเป็นมูลนักปั่นนี่ตายหมดแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ไม่เป็นไร เรา damage ของไอตัวรอนเนี่ยมันไม่ตายไม่เป็นไรครับเราใช้ damage จากตัวกันบินก็ได้อ่ะอย่างเช่นทีมผมตอนนี้ก็คือผมใช้ ไอตัว ชื่ออะไรนะหมักลุกอ่ะเราใช้หมักลุกช่วยนะครับเพราะหมากรุกเนี่ยมันก็สามารถโจมตี skill เนี่ยใส่ตัวที่ติดฟองสบู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้รอนยกขึ้นแล้วให้พวกตัวกันบินเนี่ยใช้ skill โจมตีติดคีใส่ไปก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะครับนะ อ่านะครับจะเห็นว่าบางทีมเนี่ยเขายังใช้ แนวแนวนี้อยู่นะครับก็คือใช้ตัวยกเนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็ ใช้เป็นตัวกันบินแบบเจ๋งๆโหดๆโกงๆเนี่ยตัวหนึ่งเพื่อมาฆ่านะครับอย่างเช่นใช้เป็นรอนกันบินใช้เป็นผู้กันใช้เป็นเจมอย่างเงี้ยนะครับใช้เป็น อ่าชื่ออะไรนะ จำชื่อมันไม่ได้ มูลลดน้ำหนักใช่ไหม ที่ใช่ไหมวะมูลที่มันที่มันเป็นการบินอะตัวนั้นอะธาตุแสงใช่ไหม อ่ะแบบนั้นนะครับก็คือเราใช้ตัวยกลอยเพื่อยกขึ้นไปแล้วก็ใช้ตัวกันบินเนี่ยนะครับตัวหนึ่งเพื่อกำจัดได้นะครับคือเราจะเสียสองตำแหน่งไปเลยให้กับตัวป่วนฟองสบู่ตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวกันบินตำแหน่งหนึ่งช่วยนะครับมันก็จะสามารถฆ่าศัตรูได้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งปกติแล้วนะครับตัวกันบินเนี่ย damage skill เขาจะค่อนข้างแรงมากอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของอ่าอัตราการติดคีพวกนี้นะครับแรงโจมตีคีของตัวกันบินเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างแรงมากนะครับเนาะการตีติดคีตัวกันบินบางตัวเนี่ยนะครับเวลาใช้กับฟองสบู่มันเลยเห็นผลมากนะครับอย่างตัว หมากรุกเงี้ยหมากรุกมันฆ่าใครไม่ตายก็จริง skill ของหมากรุกมันฆ่าใครไม่ค่อยตายเนาะแต่หมากรุกมันผลักออกไปได้มันผลักทำให้ศัตรูเนี่ยผลักกลับไปกลับไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครใส่เกียร์ดีๆเนี่ยหมากรุกมันก็ยังพอทำ damage ใส่ตัวที่ติดฟองสบู่ได้เยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับนะอ่ะถ้าใครที่ เปิดได้ผมก็แนะนำว่าให้ลองเอามาเล่นดูนะครับเปิดได้ลองเอามาเล่นดูลองใช้ combo ใหม่ครับใช้ตัวกันบินตัวหนึ่งนะครับกับรอนเงี้ยนะครับใครมีตัวกันบินโหดๆลองใช้ฟองสบู่ได้ครับ คือเราสามารถหยุดศัตรูได้แล้วก็ใช้ใช้ใช้ damage จากตัวกันบินเนี่ยเพื่อที่จะฆ่าศัตรูมันก็จบได้เหมือนกันนะครับนะแต่ที่แน่นอนครับภาคพื้นปกตินะครับก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับนะนะเราไม่ต้องแบบใช้เฉพาะทางแบบนี้ก็ได้แต่บางทีมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีทีมภาคพื้นที่ครบมากๆนะครับบางทีมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบทีมเต็มเก้าดาว max อะไรเยอะนะครับเขาอยากจะเล่นแค่แบบหาวิธีเอาชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยก็ใช้ฟองสบู่กับการบินตัวหนึ่งคู่กันเนี่ยนะครับเป็นสองตำแหน่งที่ใช้คู่กันแล้วสามารถปิด damage นะครับฆ่าศัตรูได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ เอาละครั้งสุดท้ายฮะมา ขอร่างโคลนเท่านั้นสำหรับรอนนะจ๊ะ วัตถุดิบเรามีเยอะครับแต่รอนเรามีตัวเดียวเราไม่อยากเปิดเพิ่ม ร่างโคลนไหมรอน รอนฟื้นพลัง อืมใช้ได้ไหม น่าจะเนาะ ฟื้นพลังก็ยังดี ก็ยังดีฟื้นพลังนะครับ เอ่อโอกาสที่จะ ก็โอเคนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมติมันโดนบอสมืดยิงไปเนี่ยนะครับเนาะมันก็อาจจะยังพอ ลุกกลับมานะครับเพื่อสู้กับบอสมืดได้เอ้ยก็ยังถือว่าเป็นความสามารถที่พอใช้ได้อยู่สำหรับหลอดนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสคริปต์นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย